สวัสดีครับ วันนี้เป็น C C++ นะครับ วันนี้เราจะมาทดลองสร้างเลขสุ่ม เลขสุ่มเนี่ยมันใช้สำหรับในหลายอย่างเลยนะครับ เช่นคุณจะทำพวกneural network เนี่ยเราก็ต้องสร้างเลขสุ่มในการที่จะปรับ train weight หรือว่าจะค้นหา problem นะครับ เช่นทำ search เนี่ยเราก็ต้องใช้ random search เราก็ต้องมีการสุ่มเลข หรือสร้างพวก genetic algorithm นะครับ ซึ่งมันจำเป็นจะต้องมีการสร้างโครโมโซมของประชากรขึ้นมา แล้วก็ทำการสุ่มค่า ซึ่งก็ต้องใช้เลขสุ่มเหมือนกัน ผมก็เอาโค้ดเลขสุ่มมาให้ดูนะครับ เราก็จะอธิบายโค้ดให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นโค้ดสุ่มเลขนะครับ ก็คือสร้างเป็นฟังก์ชันชื่อว่า myRandom ขึ้นมานะครับ มี lower bound LB นี่คือ lower bound UB คือ upper bound นะครับ เวลาเราเลขสุ่มเนี่ยเราก็ต้องกำหนดว่าขอบเขต boundary problem ของเราเนี่ย lower กับ upper เนี่ยมันอยู่ตรงไหน จากนั้นจากตำแหน่งที่เป็น lower ข้างล่างนี้นะครับ เราก็บวกด้วยค่าสุ่ม สังเกตว่าพจน์ของค่าสุ่มเนี่ยมันตรงเนี้ยมันเป็น integer นะครับดังนั้นเราก็จะต้อง convert ให้มันเป็น double ซึ่งตอนเราหารด้วย random max เนี่ยนะครับ มันเป็น integer อยู่ มันไปหารแล้วมันจะทำให้มันได้ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำ type cast ที่นี่ เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวมันเนี่ยให้มันเป็น double แล้วเราก็จะได้เลขเป็น double มาตรงนี้ พจน์ตรงเนี้ยจะได้ออกมาเป็น double ซึ่งมีค่าอยู่ในช่วง 0 0 ถึง 1 นะ 0 ถึงจุด0.9999 นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคูณกับ length ซึ่งจะทำให้ได้ขอบของมัน ขอบของมันนะ สมมุติว่าผมกำหนด max ที่ 100 เนี่ย มันคูณกับ length ที่ 100 มันก็จะเปลี่ยนจาก 0.99 คูณ 100 ก็จะเป็น 0 ถึง 100 นะครับ แล้วก็บวกด้วยค่าต่ำสุด พอดีค่าต่ำสุดนี้เป็น 0 ก็จะได้ 0 ถึง 100 เรามาลองรันโค้ดกันดูนะครับ ก็พอเขียนโค้ดเสร็จนะครับ เราก็ compile ด้วย G++ นะครับ แล้วก็เรียกไฟล์ที่เซฟนี้เซฟชื่อว่า ep11.cpp จากนั้นผมก็ให้มัน sleep 1 วินาที แล้วก็สั่งมารันนะครับ ก็อันนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา อันนี้สังเกตว่าสุ่มออกมาเสร็จได้ค่าออกมาเป็น0ถึง100 นะครับ สมมุติผมลองแก้เลขใหม่ สมมุติว่าเราเกิดสุ่มแล้วเราอยากได้เลขลบ10ถึง10ลบ10ถึง10นะครับ เราก็รันนะก็จะได้ลบ10ถึง10 เห็นไหมครับ ก็จะได้เลขค่ามาอยู่ในช่วง range ตรงนี้ ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าเลขสุ่มเราไม่ดีเนี่ย มันไม่กระจายเนี่ย ปัญหาเวลาเรา search หรือเรา train โมเดลเนี่ย มันจะมีปัญหาอย่างมาก หรือว่าเราเป็นเลขน้อยๆนะครับ เช่นลบ 100ถึง100เราก็ลองรันดู นะครับ ก็จะได้-100ถึง100นะครับ หรือบางคนบอกเอ๊ะปัญหามันเป็นเลข 5 ถึงเลข 10 อย่างนี้ได้ไหมนะครับ ก็ได้ออกมาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้ เราสร้างฟังก์ชันนี้ก่อนทีละฟังก์ชัน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันไปเรื่อยๆ เราก็จะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆออกมานะครับ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ